สวัสดีค่ะแนนซี่สมัยและรายการคืนฟ้าใสนะคะฉากข้างหลังนี่สวยมากนะคะแนนอยู่ที่ The Oasis Spa ค่ะสุขุมวิท 31 ค่ะเป็นสปาหรูหราใจกลางเมืองนะคะ พูดถึง Oasis Spa นี่นะคะแหมเป็นที่น่าภูมิใจสำหรับคนไทยค่ะแขกส่วนมากเป็นต่างชาติค่ะนะคะก็จะมีหลายสาขามากเลยนะคะก็จะมีที่พัทยานะคะเชียงใหม่ภูเก็ตนะคะแล้วก็ที่กรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะแนนก็อยากจะมาลองไทยล้านนาสปาดั้งเดิมนะคะ เพราะว่าหนึ่งเป็นคนชอบเข้าสปาอยู่แล้ว เขาจะมีการรีแลกซ์นะคะ มีการนวดผ่อนคลายนะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่นสบายนะคะ เพราะฉะนั้นนี่นะคะ ถ้าเรารู้สึกเคร่งเครียดนะคะ เราสามารถจะมาผ่อนคลายที่สปาได้ค่ะนะคะ วันนี้เราก็จะไปดูการนวดแบบสปาดั้งเดิมนะคะของไทยล้านนากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะตอนนี้แนนก็อยู่กับเขาเรียก therapist นะคะ ห้องที่นี่สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวอธิบายให้พี่แนนซี่ฟังนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะนี่จะเป็นห้องเป็นโอเอซิสสปานะคะเป็นนี่จะข้างล่างนี่จะเป็นห้องวิลล่าค่ะจะมีทั้งหมด
ค่ะ อืม
12ห้องแล้วค่ะข้างล่าง5ข้างล่าง7ห้องข้างบน5ห้องนะคะ
อ๋อเป็นห้องที่สามารถจะ
ค่ะ
โชว์นะหรูหรานะคะการจัดสปาแบบไทยล้านนาดั้งเดิมนะคะพูดถึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
The Oasis Spa นี่นะคะพี่ทราบว่ามีการนวดหลายรูปแบบนะอันแรกนี่ที่
ใช่ค่ะ
The Top ของที่นี่คืออะไรคะ
อ๋อแล้วแรกก็จะเป็น Golden Lana ค่ะแล้วก็
Golden Lana
ค่ะแล้วก็ Signature ก็จะเป็น King of Oasis แล้วก็ Queen of Oasis ค่ะ
King of Oasis Queen of Oasis นะ
ค่ะตอนนี้
สามอันนี้ก็คือ top
ใช่ค่ะ
นะคะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมีนางแบบนะคะเราจะนวดแบบไหนคะน้อง
อ๋อวันนี้เราจะทำโชว์เป็นลานาสไตล์ค่ะ2 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ 2 ชั่วโมงครั้งแรกต้องทำอย่างไรบ้างให้นางแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่
ค่ะ อ๋อ ลา ค่ะลานาสไตล์เรานี่จะมี3
ค่ะ
step นะคะในการทำแพ็กเกจค่ะ
ค่ะ
step แรกก็จะ warm ไทยค่ะ
วอร์มไทย
warm ไทยแล้วตามด้วยประคบค่ะแล้วก็
ประคบ
นวดด้วยน้ำมัน oil ค่ะ
นวดด้วยน้ำมัน oil 2 ชั่วโมง
ค่ะ 2ชั่วโมงค่ะ
ค่ะแล้วก็อโรมาคล้ายๆ aromatherapist นะแต่มีประคบเพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะจะ ใช่ค่ะ
อันนี้จะแก้อะไรคะน้องคะ
อ๋อในส่วนของ warm ไทยก็จะช่วยคลายเส้นนะคะแล้วก็ค่ะช่วยคลายเส้นแล้วก็
คลายเส้น
ส่วนของประคบก็ช่วย บำให้เลือดลมใช่
ทำให้เส้นที่แบบปวดเมื่อยหาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายน้ำมัน
สุดท้ายน้ำมันก็ช่วยบำรุงผิวด้วยค่ะแล้วก็ช่วยผ่อนคลายได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ น้ำมันที่นี่ทราบว่าผลิตเองด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นการนวดที่ฮอตที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คือไทยล้านนาที่เราจะสาธิตกัน
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็เป็นการนวดซึ่งถือว่าที่ The Oasis เนี่ย ลูกค้าจะชอบมาแล้วก็ชอบเลือกแพ็กเกจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชมนะคะ
ค่ะ
นางแบบของเรากับการนวดจากน้อง therapist กันเลยค่ะนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เปิดเมืองแปลก 2,000 ปี จองจู ประเทศเกาหลีใต้ พบมนต์เสน่ห์และวัฒนธรรมดั้งเดิมที่น่าประทับใจ ชมหมู่บ้านวัฒนธรรม พระราชวัง ถนนภาพยนตร์ ถนนแต่งงาน และถนนวัยรุ่นที่มีแฟชั่นที่ทันสมัย นมัสการ และขอพรที่วัดบาวูจองซา ที่มีพระนอนที่ยาวที่สุดในโลก สนุกสนานในเอเวอร์แลนด์แดนหรรษา ช้อปปิ้งที่เมียงดอง ทงเดมุน จองด่วนในราคาพิเศษ โทร 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านท่องดินแดนซาฟารีเต็มรูปแบบกับสองอุทยานแห่งชาติเคนยา นากูรู และมาไซมารา สนุกสนานกับโปรแกรมเคนยาซาฟารี 5 วัน 3 คืน เต็มตากับ Big Five อาทิ แรด สิงโต ควายป่า เสือดาว และช้างป่า พร้อมสัตว์ป่าน้อยใหญ่อีกมากมาย มหัศจรรย์ทะเลสาบสีชมพู นกฟลามิงโกสีชมพูนับแสนตัว หลากหลายประเภทเนื้อให้ลิ้มลองที่คาร์นิวอร์พิเศษ ราคาเริ่มต้นที่ 57,400 บาท บินไปกับสายการบินแห่งชาติเคนยาแอร์เวย์กินดีอยู่ดี พร้อมเต็มตากับธรรมชาติที่แท้จริง โทร 02 736 8444-6 086 508 8856 เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว NK Express Travel ขอนำท่านเยือนบันดุง ปารีสแห่งชวา ชมภูเขาไฟทางสุบันที่